สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster มา cast เกม Roblox FRONTLINES หรือว่า Roblox ที่สมจริงที่สุดในไหนดีอะใน Roblox ก็แล้วกันอ้าว <laughs> เป็นเกม shooting ที่สมจริงมากนึกว่าเกมพวก Call of Duty หรือว่า Counter Strike อะไรแบบนี้ผมนะ ผมได้ไปลอง test มาบ้างแล้วผมนะ ก็รู้สึกว่ามันสมจริงมากต้องมานั่ง cast ให้ดูว่าผมนะ มันสมจริงมากทั้งกราฟิก แล้วก็ ชีวิตจริงครับผมนะ เพราะว่าเดินเดินไปก็ตายได้แบบงงๆครับผมนะ คือแบบตายไวมาไวมาก ดังนั้นมันก็สมจริงอยู่ อาจจะสมจริงเกินไป <laughs> นะ แต่ว่านี่จะมาลองเล่นกัน โอเคมา กด spawn เลยง่ายๆ ผมนะที่การเล่นเข้ามา spawn ปืนก็จะปลดตามเวลผมนะ ตอนนี้ผมเวลก็1นะเพิ่งจะเคยเล่น และดูภาพกราฟิกกับผมนะ นึกว่าไม่ได้เล่นเกม Roblox อยู่มันสมจริงเกินเอาจริงๆ <laughs> ฮะเฮ้ย ไอ้ฝากเนี่ยผมนะ คือเจอปุ๊บต้องรีบไวเลย ถ้าไม่ทันนี่คือแบบตายไวมาก เมื่อกี้ผมกระตุกไม่ทัน เออเนี่ย เขามาปุ๊บตายเลย เออ มันตายกันไวมากก็สมจริงครับผมนะ คนเราอยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่หรอก เออตีไม่โดดเมื่อกี้ what the fuck man how เรียบร้อย โอเค โอ้มีคนมาต่อ มาดิมาดิมาดิ come on เอามาดิ come on come on โอ้ shit มีคนยิงข้างเนาะ เนี่ยผมนะเกมมันมาไวไปไวมาก ปืนเขาสวยสวย ก็อาจจะเป็นพวกปืนที่เวลเยอะหรือว่าปืนเปย์ผมนะเกมก็มีเปย์ปืนกันโอเค let's go baby โอ้ปืนสวยดีเอามานี่ ไม่รู้ปืนอะไร let's go baby ไม่มีศูนย์เล็งเลยแหละ เวรจริง เราสามารถยึดปืนคนอื่นได้ผมนะ ตังไม่มีก็ เอามา โอ้โห ความแม่นคืออะไรหนีก่อน มา ด้ายัน what the fuck man ตกใจเมื่อกี้ใครวิ่งผ่านมาเพื่อนดูเลย <laughs> ตายคู่เลย เมื่อกี้ไม่รู้ใครวิ่งผ่านหน้าผมสะดุ้ง เพื่อนเหรอ เออ เพื่อนมาตายคู่ด้วยกันอ้าวลืมกด spawn เอาไหม ต่อ ถ้าไม่กด spawn มันก็จะเด้งออกผมนะ ต้องกลับเข้ามาแล้วปลด spawn ไม่ใส่ศูนย์เล็งเออ ผมมีปืน ผมไม่ใส่ศูนย์เล็งมาอยู่เออ come on man Yeah ดูวินเบส let's go baby โอ้โห มากันอีกบานเลยเฮ้ยเห็นไหมสองสามตัว <laughs> ตั้งตัวไม่ทัน defeat โอเคครับผมนะเออ เกมมันแบบค่อนข้างเร็วผมนะ มาไวไปไวเล่นปุ๊บตายปั๊บ เล่นปุ๊บตายปั๊บ จะมี cam ให้กับคนที่ได้last kill ผมนะ ใคร kill คนสุดท้ายของเกม จะได้โชว์รอ นั่นตูใช่ไหม <laughs> เออประมาณนี้ผมนะ ค่อนข้างที่จะ เล่นไม่ยากผมไม่แน่ใจมีกี่โหมดนะมี Domination King of Hill Kill Confirm แล้วก็ Team Deathmatch หลายคนชอบเล่นทีม เล่นทีมก็เล่นทีมมา ต่อไปด่านใหม่ Factory ผมไม่มีความรู้เรื่องด่านอะไรเลยผมนะผมก็เพิ่งจะมาหัดเล่น ดังนั้นถ้าผมไม่รู้อะไรก็ต้องขออภัยอ้าว spawn สิ Let's go baby ผมไม่รู้ว่าด่านไหนมีอะไรต้องไปทางไหนผมนะผมก็วิ่งดุ่มๆเจอหน้าก็ยิง ไม่ก็เจอหน้าก็ตายมีอยู่สองอย่าง ในอยู่ฝั่งนี้ป่ะตัววิ่งมาอีกฝั่งหนึ่งอ้าวไม่เจอใครเลย ตัววิ่งมาไม่เจอใครเลย <laughs> มาผิดฝั่งป่ะฟะออกศัตรูตัวโน้นเราสามารถมองเรดาร์จากซ้ายบนได้ โอเค เอ๊ะ ศัตรูมันมีน้อยเหรอโอ้โอ้ ยังไม่เห็นเลยสักคนเห็นแต่พวกเรา อ่ะเพื่อนเราตายปะ ศัตรูน่ะอยู่แถวนี้ปะ เอ๊ะนู้นเหรอหาไม่เจอ <laughs> เออเดี๋ยวเห็นอะไรแล้ว ไอ้ปากเอ้ยกระตุกผิดทางเดี๋ยวผมเอากล้องลงมาข้างล่างแล้วกันข้างล่างไม่มีอะไร ข้างบนมีเรดาร์ spawn now โอเค go ต้องฆ่าได้สักตัวหนึ่งครับผมเนี่ย เวลาเจอหน้าสะดุ้งเฮือกนี่ ยิงแทบไม่ทันโอ๊ะ ตายใช่ไหม เฮ้ย โอ้ยมันจะตายแล้วโอเคเพื่อนฆ่าได้แล้ว แต่ตัวก็จะตายเหมือนกัน เอ้ยเดา ฝากเอ้ย เกมนี้ผมยังฆ่าไม่ได้เลยผมนะต้องรีบ spawn ต้องเก็บ kill ให้ได้ มันมีด้วยนะสไลด์แล้วก็ก้มอะไรด้วยผมนะ แต่ส่วนใหญ่แมตช์แบบนี้นี่ก็วิ่งไล่ฆ่ากันอย่ามัวก้ม สไลด์บรึ๊บแม่สไลด์นอน ค่อนข้างเท่ทีเดียว ศัตรูมันอยู่ไหน map นี้ผมไม่เคยเล่นอย่างที่บอกไปโอ้เดี๋ยว โอเคเพื่อนน่าจะจัดการได้แล้ว ยิงกันใหญ่เลยเว้ย เพื่อนเราแม่งเก่งนะไม่เหลือให้ผมฆ่าโอ้ชิตโดเรียบร้อยยิงเต็มตัวเลยเคเอ้ยเขายิงหัวกันตัวยิงตัว ยิงจนตัวแตกอะ <laughs> เจ้าไประเบิด จะใช้ระเบิดได้ไหมเอ้าเดี๋ยว เอา กดใช้ระเบิดยังไง ตัวยังไม่ค่อยรู้ปุ่มเลย ก็ใช้ระเบิดยังไงฟะ มันจะมีปุ่มกดระเบิดแหละแต่ผมไม่รู้ อันนี้มีดคือกดมีดกด V โอเค แล้วระเบิดล่ะเดี๋ยวดิอย่าเพิ่ง หรือต้องไม่มีอาจจะไม่มีได้มั้งใครรู้ว่ากดระเบิดยังไงก็บอกผมแล้วกันผมมือใหม่ไม่รู้เรื่องเลยกดปุ่มไง <laughs> มันน่าจะมีแหละ ตอนนี้เขาไปไล่ฆ่าคนก่อน โอ้ what the fuck ทำไมกลายเป็นปิ๊กปิ๊กปิ๊กไปกด semi auto เหรอเวนจริง โอเค ตอนแรกเป็น semi-auto ยิงเทียปิกปิกปิก โอ้สไลด์หนอนมาแล้ว โดนป่ะตายแล้วโอเคมีตัวหนึ่งตามมาเห็นแล้ว ข้างล่างเมื่อกี้ เห็นแวบๆไปแล้ววะ สไลด์หนอนอ้าวหาย ตายกันหมดแล้วมั้ง เนี่ยมันระเบิดกันใหญ่เลยต้องมีบ้างไม่กด4กด5เลย โว้ยฟักเอ้ยเดี๋ยวเนาะ <laughs> ยิงไม่ตายอ๋อยเสียดาย ผมต้องลองฝึกเล็งที่หัวบ้างพยายามเล็งที่หัวหน่อย เจอแล้วมันชอบสะดุ้งอ่ะแล้วเป้าแม่งก็สะบัดไปนู่นมานี่เลยไม่อยู่เป็นกระล่องกระเรา <laughs> เจอแบบสะดุ้งทีนี่เล็งไม่ทันนะผมนะมือสะบัดไปนู่นมานี่ <laughs> ไม่ทันได้เล็ง เออาก็จะยิง โอ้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  มีอีกปะ ตามเพื่อนไป ไม่เห็นใครแล้วโอเคหมดตรงนี้ไปนู้นต่อ ก็วนอยู่แถวเนี้ยกองขยะแล้วก็ข้างในตึก มันจะแบ่งสปอนแบบนี้กัน ยังไม่เห็นใคร หายไปหมดเลย The fuck <laughs> เอามายิงหน่อยจ้า หายจริง ไปไหนกันหมด <laughs> หาไม่เจอผมนะ ฝั่งนู้นมันมีน้อยเลยไงฝั่ง <laughs> ผมรู้สึกว่าผมเห็นแต่เพื่อนผมไม่เห็นตัวมันสักคนโอเคเห็นแล้ว โอ้จะตายจะตายเสียดายผมฆ่าไม่ได้ เมื่อกี้พยายามจะเล็งอยู่ แต่ก็โอเคนะรอบนี้ผมไม่ตายมาเพราะมันน้อยแน่ๆเลยฝั่งนู้น <laughs> ดูแทบไม่เห็นใครเลยตัวก็เลยไม่ตายไงถ้าตัวเห็นตัวจะตายตัวไม่เห็นใครเลยเลยรอดมาได้อะไรอย่างงี้ ตัวข้ามได้เปล่าไม่ได้แล้ว ไม่ค่อยเจอใครแบบหนึ่งหนึ่งเลย เพื่อนเราแม่งแบบ กินพื้นที่กันดีมาก มองไปทางไหนก็เห็นแต่เพื่อน <laughs> หาไม่เจอ มันน่าจะแบบนี่ spawn ต่อไปน่าจะมานี้จริงด้วยเอ้ยมาดิ come on แล้วก็โอเคได้แล้ว first kill เอาไม่มันนับทุกครั้งที่เราตายแล้วเกิดใหม่ทีนะเพราะว่าตูน่าจะฆ่าไปได้บ้างแล้วไม่ใช่แค่ครั้งแรก แล้วก็วนอยู่แถวฝั่งนี้แหละเพื่อนเรามากินพื้นที่ฝั่งนู้นแล้วก็รอใครมา spawn แถวนี้เมื่อกี้เห็นอะไรแบบ นั่นไง โอ้โหแม่งเกิดนั้นบานเลยนะ ยิงเข้าไป โดนบ้างไหมเนี่ยไม่โดนเฮ้ยนี่มาจากไหนมาข้างนอก ยังไม่ตายทีนึงอีกทีนึงเห็นแล้วเนี่ยย่อโดนเป็นไงเรา ฝั่งนู้นเพียบเลยเพื่อนเราเข้าไปคนเดียวแล้วเพื่อนเขาเข้าไปยิงตายหมู่เลยเหรอ โอเคแต่เมื่อกี้ผมก็โอเคอยู่นะแม่งมีกัน5-6 ตัวตัวเราไปได้ยังไงดอยวิ่งผ่านหน้า จิ้มใช่ไหมมันมีจิ้มด้วยนี่ ไม่ได้ใช้มีดเลยผมนะนี่แม่งวิ่งผ่านหน้าแล้วแม่งจิ้มใช่ไหม เคลมือมีดจริงทีเดียวตาย เมื่อกี้เลือดผมก็น้อยเลยมันโดนยิงอยู่รู้สึก ไม่แน่ใจว่ามันทีเดียวตายชัวร์ไหม ตอนใช้มีด ถ้าโดนปกติถ้าไม่ได้ใช้อยู่แล้วเพราะก็ต้องยิงไกล ไอ้เฟรนี่เมื่อกี้มองไม่เห็นมันมืดมาก โอเครอแป๊บนึง เพื่อนเราโคตรบู๊จริงนะ อยู่ข้างหน้า โอ้ โดน assist ไปแล้ว ใครไม่ยิงจากไหนวะ ข้างในปากกำลังไป มีไหม โอเค เฮ้ยรอบนี้ผมฆ่าได้ค่อนข้างเยอะนะคนมันเริ่มเยอะแล้วรู้สึกตอนนี้เริ่มเจอรัวๆแล้วแค่ ยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้เพื่อนเราแม่งฆ่าสองเลยวะ เพื่อนเรามันโหด คนที่เก่งเกมนี้ก็เก่งจริงเนี่ย เฮ้ยนี่ มันจะจิ้มมัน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 จะมาจิ้มไม่เป็นไอ้นี่มันมือมีดที่ฆ่าผมเมื่อกี้แน่เลย มันจะมาจิ้ม <laughs> มันไม่น่าจิ้มง่ายอย่างนั้นนะ โอ้ นั่นไงแม่งจิ้มกูแย่พูดเพิ่งจะพูดว่ามันไม่น่าจิ้มง่ายแม่งจิ้มตัวแยะ <laughs> ทำไมมันจิ้ม เดี๋ยวดูจิ้มบ้างเดี๋ยว จิ้มนี่จิ้ม ผมไม่รู้ว่าเอามือ ให้เป็นมือเปล่าไหมคนที่วิ่งมือเปล่ายังไงแม่งวิ่งมือเปล่าแม่งจิ้มโอ้ยเวยเอ้ยปักดิชิต <laughs> ตายไวเกิน โอ้ โอ้ยใครแม่งยิงตูดตัวว่าแล้วมันต้องมีสองทาง เหมือนโดนยิงดักสองทางครับผมนะผมนี่ล่วงเลยเฮล โอเค ยิงเพื่อนไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่น่าจะมี friendly fire เอ้ยข้างหลังโอเค victory ครับผมนะเว้ย รอบนี้น่าจะได้เยอะอยู่นะ ทั้ง assist ทั้งอะไร <laughs> คือเกมนี้ก็อย่างที่เห็นนะผมนะผมมือใหม่ยังไม่คล่องเท่าไหร่แต่ว่าโห ตุกค้าได้แค่5เองไง เฮ้ยตัวตุกค้าเยอะกว่านี้เนี่ย แค่5เองเหรอ store มันก็จะมีพวกนี้ผมนะเครดิตก็ว่าไปกี่ Robux คือมันหรูมากเลยผมนึกว่าเล่นพวก PUBG อะไรก็ว่าไปแค่ <laughs> ถ้าไม่เห็นบนซ้ายนี่ไม่รู้เป็น Roblox มีบนซ้ายถึงรู้เป็น Roblox <laughs> ถ้าไม่มีบนซ้ายนี่บอกไม่ได้เลยผมว่าเป็น Roblox เป็นอะไรที่หรูมากผมนะแต่ก็โอเคผมนั่นคือการลองเล่น Roblox Frontline ผมนะเกม Roblox ที่ สมจริงที่สุด ไม่สมเป็น Roblox ที่สุดในบรรดา Roblox <laughs> ครับผมนะใครชอบคลิปนี้แล้วก็แชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมใครอยากดูผมเล่นเกมนี้ต่ออีกก็กดไลค์กันเยอะหรือใครมีเกมอะไรน่าสนใจก็บอกผมในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้สวัสดีไปก่อน goodbye good night.